หลังจากที่เคยพูดเอาไว้นะครับ ในเรื่องของ การเทรดด้วยโมเมนตัมเนาะ ตอนนี้นะ เราดูสัญญาณตรงนี้ก่อนนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่เราเห็นเนาะ คือยอดที่เกิดขึ้น ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุดณเวลานี้ ที่เห็นนะ ยอดนี้นะ ตีนนี้ซึ่งเป็นตีนที่ต่ำที่สุดนะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้นะ ลงมาทดสอบ แนวของตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ เราเห็นนะครับว่าเกิดการตรงนี้ break นะ break out ตรงนี้ เป็นสัญญาณซื้อขึ้นมาในบริเวณนี้นะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเข้าซื้อนะด้วยกฎการเทรด3ข้อ โดยเป็นตัวสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสเนาะโอกาสในการที่จะทำกำไรก็จะ มีนะครับ จากจุดที่นี้นะขึ้นไปทดสอบแนวระดับ อันนี้เมื่อมันขึ้นมาแล้วเนาะ เราจะหาจุด ออกนะด้วยแนวรับแนวต้านนะครับ ก็ยกตัวอย่างเนาะแนวต้านใกล้ๆนะครับ จุดที่1จุดที่2จุดที่3อะไรก็ว่าไป ตอนนี้เราให้น้ำหนักแนวต้านนี้ก่อน ซึ่งตรงนี้เป็นยอดของตรงนี้นะครับ <coughs> การขึ้นทดสอบยอดนะ มีโอกาสนะครับที่จะทะลุขึ้นไป นะเทสตรงนี้แล้วก็ลงก็ได้หรือขึ้นมาในระดับนี้นะ อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะขึ้นก็มีนะ ถ้า MACD ตรงเนี้ย ยังขึ้นอยู่นะยังขึ้นอยู่ ก็อาจจะสวิงตัวขึ้นก็ได้นะ <coughs> ในกรอบเนี่ยนะครับ เป็นเทรน4ชั่วโมงนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า trend line นะครับ ที่ตีจากยอดเนี่ยมานะ ตัดมาลงตรงนี้พอดีเลยนะ โอเคเนาะ อันนี้คือเรามองจากยอด ที่มัน เป็นรอบนะครับ เป็นรอบของยอดจริงๆนะ <coughs> เนี่ยตรงเนี้ยนะ คือ ทดยอดไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับ เรามาดูว่าเราจะ ทำยังไงกับมันนะ หลังจากที่ราคาเกิดมาแบบนี้ อันนี้มัน4ชั่วโมงนะครับ ปรับเป็นวันนะ เราดูแบบนี้ก่อน ในรอบของวันเองนะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันเป็นจุด break นะครับ break out ตรงนี้ ก็ขึ้นนะ ขึ้น break เหมือนกันนะครับ ตัดขึ้น ตรงนี้ 10 ขีด 10 line ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะก็จะเป็น break นะ หรือไม่ต้องใช้อย่างนั้น เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ผ่านจุดเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านไม่แรงขายไม่ชนะนะครับจะเป็นแรงซื้อชนะนะก็ตัดกลับขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นแนวนะครับ ที่มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะ ก็มีการจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ 2 แท่งนี้นะครับ แล้วก็มาแท่งใหญ่แท่งนี้ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วน SL นะครับ เราจะวาง SL ที่นี่นะ ที่นี่เลยก็ได้นะ ถ้า TP นะไกลสุด ตอนนี้เราวัดระยะ TP ที่ไกลสุด สมมติว่าเราวางรับลงมาเรื่อยๆนะครับ เอาที่ใกล้ถึงจุดเกิดนะTP ตรงนี้นะครับ 15 ต่อ 27% ต่อเหรียญนะ ถามว่าโอเคไหม ถ้าเกิดมันขึ้นสุดก็โอเคนะ แต่ถ้ามันขึ้นไม่สุดนะครับ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ 15 ต่อ 7 15 ต่อ 17 นะครับ โดยประมาณ ถามว่าโอเคไหม ก็โอเคนะครับ ในระดับหนึ่ง แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นตรงนี้ได้นะ มันจะกลายเป็นตัว W ก็ได้นะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเทสนี่เลยนะ เห็นไหม อันนี้เราไม่ได้สามารถบ่งบอกเนาะ ถ้ามันเทสนี่ได้จริงๆนะครับ ก็ 72% เห็นไหม ถ้าเรามองในแบบนี้มันก็ทำได้หมดนะครับ ซึ่งมันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะ เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เฉยๆดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องวางแผนนะในการเข้าเทรดเองนะ ส่วนตัวผมก็เทรดของผมปกติอยู่แล้วนะ เทรดถ้ารอบสั้นผมก็ขาย ถ้ารอบยาวผมก็ถือ ผมก็ทำแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็มีแนวการเทรดก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดลงมานะ ถ้าอยู่ดีๆแท่งนี้นะ เป็นแท่งแดงนะครับ กลับมานะ ปิดแดงด้วยนะ แล้วปิดเต็มแท่งด้วยนะ ก็มีโอกาสที่จะสวิงตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุดลงไปเลย อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยอะ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าขึ้นนะครับ จากจุดนี้นะ จุดที่เริ่มต้นตรงนี้ ขึ้นมาถึงตรงนี้ 11% ถือว่าเยอะนะครับ ต่อเหรียญ ถือว่าเยอะมากนะ ก็เป็นแนวๆให้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น สัญญาณทางเทคนิคนะครับ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ใส่ใจ แต่ว่ามองว่ามันเป็น จุดที่บ่งบอกนะครับ บ่งชี้ว่ามีโอกาสขึ้นนะ แค่นั้นเองนะ ในวันนี้ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ